ไป go
ไป let's go
ทำไมถึงมีรูปกอร์ดอนแรมซี่ด้วยวะ
เขาอาจจะไม่ใช่โกดอน
Hell's Kitchen ก็ต้องมีกอร์ดอนอยู่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลงมา
เดี๋ยวเรา
มีอยู่แล้ว
ได้เลยเลย
แก๊งสามเณรไป
เก่งสามเณร
ฮะ สามเณรคืออะไรวะ
ภาษาไทยมันแปลว่าสามเณร
เออพิมพ์ข้อความไม่
นั่นไหนอะ
ไอ้ข้างล่างชื่อมันเขียนว่า
ได้อ่ะ
ลูกี้อะลูกี้
อะไร
ไม่เขียนว่าลูกี้
ไอ
มาแล้วฮะนี่คือรายการ Hell Kitchen
แล้วไงครับ
แล้วไงต่อครับ
กอร์ดอนตัวเหลี่ยม
คือหน้าหนูยังไม่ถึงกล้องเอาไอ้เหี้ย <laughs> ส่วนสูงยังไม่ถึงกล้องเลยค่ะ
อะไรวะ เซอร์เดมซี่ ยินดีต้อนรับสู่
เอาวะ
Hell's Kitchen
เอาว่ะ
ฉันคือเชฟแรมเซ่และนี่คือ Hell Kitchen
Here, you'll go head-to-head against the greatest chefs
ที่นี่ คุณจะเผชิญหน้ากับเชฟที่ยิ่งใหญ่
on Roblox.
ที่สุดใน
I'll start by splitting you into two teams.
Roblox ฉันจะเริ่มด้วยการแบ่งคนออกเป็น2ทีมไอ้เหี้ยเรา มา 5คนโอ้โห
These are your teams. Don't get too comfortable.
โอ้โหย
ทีมรถกับ ทีมคน
Welcome to Pre-Service, your opportunity to demonstrate your culinary skills. This task is all about
อ๋อออติมัสพราม
accuracy.
เราโดนลุมว่ะ
โอ้ยขาดคนนึงฮะจะใช้เป็นสามสามอ่ะ
เฮ้ยเนื้อวัวคาปาโช
เออ
ครับ
ซับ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  ซับไง
สับไงอะ
เอ้าแล้วกูเอาของมาเอง
ทำไงวะ อ๋อนี่ไง
อ๋อ
เอ้ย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 ไอ้เคียทำไมมันสับยากแต่ว่า
เชฟ
เชฟฮะมัน
จริง
อ๋อสับนู่นไอ้เหี้ยเอ้ย
มือมันเอ้ยโอเค
อ้าวเดี๋ยวพวกมึงทำอะไรอ่ะ
อ่ะก็ต้อง
จานจานจัด
สับ
มึงไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
จาน
ชีสสับชีสไงครับสับชีสโอเค
เออมันต้องวะ
เอาง่ายดิ อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับเชฟ
สับชีสเรียบร้อยครับเชฟ
นี่โอ้โหจัดจานได้แบบว่ายอดเยี่ยม
สับเนื้อวัวปั๊บ
เรียบร้อย
เอาไปเสิร์ฟครับ
สับเรียบร้อยครับเชฟทำไงต่อ
เสิร์ฟฮะเรียบร้อย
ไม่บอกเหี้ยอะไรเลย
เออนั่งนั่ง
อ๋อมัน tutorial เฉย
เอ้ยเก็บตังค์ขโมยตังค์ร้าน
ๆเดี๋ยวขโมย
ยังไม่รู้เรื่องเหี้ย
ขโมยตังค์ร้าน ขโมยทิป
ขโมยตังค์นะ
ขโมยทิปฮะ
เก็บทิปเก็บทิป
ยังสับ
เออ
ไม่มีเหี้ยอะไรบอกเลย
ไม่มีไม่สอนเหรอ
ยังสับหมูไม่เสร็จเลย
แต่ว่า เวลากำลังจะหมดแล้วนะครับอีก5 วินาที
เชฟ
ไม่มีเหี้ยอะไรบอกกู
3
เชฟจัดจานหรือยัง
เลย
2
ครับ
หรือเราต้องช่วยเขาอ่ะ
1
ไม่ทันแล้วครับ
อ้า
Just the top performers left, no pressure.
สวยไม่ทัน
ฮะ
ไม่เห็นมีอะไรบอกกูเลย
เออทำไมมันถึงไม่มีอะไรบอกล่ะ
The winning team is the red team.
ทีม ที่ชนะคือ
It's time for the lowest
เย่เอาว่ะ
ทีมสีแดง
scorer to leave Hell's Kitchen.
โอ้
ไปนะ
คนที่สกอร์น้อยที่สุด
เอา
Well,
ต้องออกไป
โดนไล่ออกจาก
ไอ้เหี้ยแล้ว
<chuckles>
ไอ้เหี้ยหนูน้อยตรงนั้นมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะเว้ย
โดนไล่ออก
แต่ทีมนี้ชนะไงก็เลยไปโดดไล่
เอ้า ทำไมกูย้ายมาอยู่นี่อ่ะ
เอา
เอาคนมันขาดไงคุณ
เฮ้ย เราก็ต้องแบบ
อุ้ย
ปากว่า
What the fuck
ออกดี ฟัก
ปากลัว
ไม่เป็นไร
อ่า
เชฟกันนะฮะเชฟกันยังคงพยายาม
กูโดดไม่ขึ้นเลย
โดดลงไปเลยครับ เชฟจ้ามาใหม่แล้วฮะเชฟจ้าตอนนี้นำเป็นที่หนึ่ง สามเณรจ้านะฮะ
ไม่ได้
เฮ้ย
ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วอ้าวล่วงเรียบร้อยฮะไปเริ่มใหม่เลยฮะขึ้นไม่ได้หรอกไอ้โง่อ้าวขึ้นได้เฉย
โอ๊ย อ้าวไม่ได้ว่ะ เฮ้ย
ไม่มีใครถึงเลยฮะตอนนี้เหลือ16วินาที
ว่ามันสามารถว่ะ
ไม่มี
สุดท้ายนะฮะเชฟต้องเร่งมือแล้วครับ
ใน Hell's Kitchen มันมีส่วนนี้ด้วยเหรอวะ
<chuckles>
ตอนนี้คุณกำลังโดด โดดเหยียบอันนี้โดดเหยียบวัตถุดิบอยู่นะฮะ ชีสร้อนๆ
วัตถุดิบแล้วเนี่ย เออ
ว้า
โอ้โห
ไม่ลองสักคน
เราไปไกล
ไม่นะ
ไม่ถึงสักคนเลยฮะสามเณรแต่ละ
อืม
คน
Go and rest until it's time for the next round.
อะไรเนี่ย
อ้าว
เอา
เออ
ไปนั่งพักว่ะ
ซื้ออะไรคะไม่มีตังค่ะเชฟ ไม่มีสักบาทมีอยู่10 กว่าบาท
หรือว่ารีแลก นี่คือบริการอาหารครับ
Dishes out. You're performing a symphony.
คุณกำลังแสดงซิมโฟนี
Juggle multiple orders, cook with precision,
จูบ คำสั่งหลายคำสั่งปรุงอาหารด้วยความแม่นยำและทำให้ลูกค้ายิ้มนะจ๊ะ
and keep customers smiling.
นะจ๊ะ
ไปฮะเชฟต้องเร่งมือแล้วนะฮะมีเวลา3
เออ
นาทีครึ่ง ตอนนี้สามเณรจ้ากำลัง
เออสับ
เขา
จับด้วย เดี๋ยวก็ร่นๆซะ
เอ้าตรงนี้ไม่มีสับทางไหนครับเชฟ
เอาหัวหอมมาสับนะฮะ
เชฟอัด
ต่อนี้ครับ ทางนี้เลยครับ
สามเณรกันกำลังสับพร้อมกับสามเณรอัดนะฮะ
เรียบร้อยฮะสับสับฮะสับกระเทียมฮะ
สามเณรจ้าเสร็จแล้วฮะจัดจานเรียบร้อย
เฮ้ยไว
ไปแล้ว
กำลังไปส่ง
จังอะ
เฮ้ยคุณไงอะ
สามเณรจ้าไปแล้วฮะ
Professional
อ๋อตรงนี้เหรอ?
โอ้ย
เรียบร้อยแล้วสามเณรจ้า
It's raw.
อ้าวทอด
เอ้าเฮีย
เอาอีกแล้ว
ของคืออะไรอะ
แล้ว ชิบหายแล้วเออ
สามเณรกัน
เชฟค่ะ
ลืมไปแล้วครับ
สามเณรอัดต้องเร่งแล้วนะฮะ
ว่ะ งั้นก็เอาไปจัด
ที่อุตส่าห์เรียน
เดิน
จานก่อน
รู้มา
เหมือน
โอเค
ลืมแล้วครับ
กูรอบที่แล้วเลย
เชฟค่ะทำยังไง
สามเณรอัดต้องทำให้สุกแล้วส่งแล้วนะฮะตอนนี้เหลือเวลาอีก 1 นาทีครึ่ง
เอาอันนี้คือ
เดี๋ยวผมใส่แก๊ปเอา
เสิร์ฟได้ยังอะ
จัดจานก่อนไปเสิร์ฟทุกครั้งนะฮะอย่า
เสร็จก็เสิร์ฟได้เลยครับ
จัดจานนะครับ
ลืม
เสิร์ฟได้ยังอะ
ไม่ใช่
You need to speed up.
กำลังดิ้นรนสุดขีด
ขอโทษ เชฟบอกว่าให้เร็วๆหนูทำได้แค่นี้ค่ะ
ไม่หมดอีกเหรอ
เฮ้ย
โอ้โหทำไมทีม
สามเณร ต้องเร่งมือแล้วนะฮะ
เอาแล้วไปไหนแล้วอะเอาไอ้เหี้ยข้าวกูหาย
อ้าว คืออะไรอะ
ตอนนี้สามเณรกันกำลังไปเดินไปทักทายเหล่ากรรมการนะฮะ ไม่เอาจานไปเสิร์ฟด้วยนะฮะ สามเณรกัน ต้องทำเวลานะฮะเวลาอีก
น้อง
ได้เนี่ย
20 วินาที
น้องเสิร์ฟแล้วค่ะ
ต้องรีบจัดจานแล้วครับ
สับอยู่ฮะสับอยู่
ก็ทำไม่ได้
สามเณรจ้ากำลังจะส่งจานสุดท้ายแต่ไม่ทัน
เฮ้ย
สับ
โอ้โฮไม่ทัน
ครับ
I have to say, I'm impressed.
ไม่เป็นไร เชฟแบบ นั้นแหละ
One team can win.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่ง สุด
The winning team is
สามเณร กันกลับบ้านครับ รอบนี้
the red team. It's time for the lowest scorer to leave Hell's Kitchen.
เสียใจกับสามเณรกันด้วยนะฮะ ไม่ทันนะคุณตกรอบ
เห ลือ 0
Don't let the door hit you on the way out.
<chuckles> ขออนุญาตให้สัมภาษณ์นะครับผม ผมเสียใจจริงๆที่เพื่อนร่วมทีมผมลืมข้อสอบ เขาลืมแม้กระทั่งวิธีปั่น Slurpee ด้วยซ้ำครับ ผมคาดหวังเขาไว้สูง แต่ก็
เอาเอาวะ
ไม่ผิดหวังครับ
ไม่หวังด้วย
ตอนนี้รอบที่3แห่งการแข่งขัน Hell Kitchen ตอนนี้ทีมสีน้ำเงินนะฮะสามเณรอัดเหลือเพียงคนเดียวแล้วนะฮะจะทำ ทัน
What the fuck
สู้ของทีม
เดี๋ยวๆ <chuckles> ทำไม
เฮียจ้ามัน ยศเท่าไหร่แล้วเนี่ยการทำอาหารมหัศจรรย์
โอ้โห
เชฟ
คือ
เดี๋ยวนะ
จ้ากลายเป็นเชฟใหญ่นะตอนนี้
เป็นหัวหน้าเชฟแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ตอนนี้สามเณรอัด
<chuckles>
เอา
เอา
อ้าว
เอา
อะไรอะ
อ้าว
อ๋อส่งแบบราย
อ๋อ
อ๋อหลายคน
คน
ทำลายคนเหรอ?
หลายคน
โอ้ยเป็นที่
Well done.
น่าเสียดายนะฮะ
You've reached the end.
เฮ้ยส่ง
เ
เอ้ย
พร้อมกันว่ะ
ชฟซิน
เฮ้ย
The winning team is
แต่คะแนนเฉลี่ย
ตกรอบไปแล้ว
the blue team.
ไม่ทันนะครับ
ก็คือทีมสีฟ้า
It's time for the lowest scorer
Level up
to leave Hell's Kitchen.
เชฟซินโดน
โอ้ ตกรอบอย่าง <unintelligible> แขนขาผมสั้นนะครับ
ไปออกจากรายการเรียบร้อย
It's time to leave. Lolo.
<laughs> วิ่ง
วิ่งตามใครไม่ทันเลยอะ
วิ่งหนี วิ่งหนี
<chuckles>
วิ่งหนีออกจากรายการ
ทีหลังหัดกินนมนะฮะขา
Working as a kitchen demon, so pass it on before the time runs out, or you'll lose points.
สั้นวิ่ง ตามใครไม่ทัน หัดหารถมาขับแบบ สามเณรอัดบ้างนะครับ การ
เฮ้ย
เฟ้นหาผู้ชนะรายการ
โอเค
Hell Kitchen มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะฮะ
ชอบ
เชฟอัดคุณช่วยบอกได้ไหมครับว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่
ตอนนี้ผมกำลังทำสปาเกตตีฮาซาบูรายานะครับผม ทำมาจากปลาและก็
ตอนนี้เชฟจ้าจัดจานเสร็จเรียบร้อยครับกำลังวิ่งไปส่งเชฟอัดทอดอยู่นะ
กล้วย เดี๋ยวนะมึง
สุกทันหรือไม่
เออ้าว
เชฟจ้าได้
ความเร็ว
ทำไมมันไม่
คุณ
เมนูสุด
ไหม้อะ
ช่วยอธิบายคุณสมบัติของเส้นสปาเกตตีผมได้ไหมครับ
รวดเร็วนะฮะ
เส้นสปาเกตตีของผมมันสามารถยืดหยุ่น แล้วมันก็กำลังไหม้ เชี่ยอะไรเนี่ย เอามันออกมายังไงวะ
เชฟอัดต้องรีบแก้แล้วนะฮะไม่งั้นจะไม่ทันการ
พยายามอยู่ครับ
เชฟจ้ากำลังปั่นจานที่สอง
ไม่มีขั้นตอนปัจจุบัน ฮะ
เอา เชฟอัดลืมสูตร
<chuckles> ไม่มีขั้นตอนปัจจุบันคืออะไรครับไอ้เหี้ย
ครับจบนะครับ
เชฟอัดจัดจานเรียบร้อยนะฮะกำลังไปส่งฮะ
กำลังขับรถ
สปาเกต
ส่วนเชฟ
ไปส่ง
ตี Aburiya ของผม
จ้ากำลังทอดเมนูที่สองอยู่
เชฟอัดครับนี่มันเป็นผัดไทยนะไม่ใช่สปาเกตตี
เส้นเดียวกันแหละหนู อย่าเรื่องมากสิครับน้อง
เชฟจ้าเสิร์ฟจานที่สองเรียบร้อยแล้วครับเชฟซิน
ต่อไปเมนูอะไรครับเชฟอัด
ต่อไปของผมว่าผมจะทำ พิซซาสไตล์พริกไทยยัดไส้ครับผม
เชฟอัดต้องเร่งมือแล้วนะฮะ
ได้เลยครับ
ตอนนี้เชฟจ้าส่งไปสองจานแล้ว
วิธีการทำยังไงคะ
คิดว่าผมจะรวมทุกอย่างเข้าไปที่ผมคิดได้ <chuckles> พระเจ้ามันต้องต้มด้วย ฉันไม่รู้วิธีต้มเลยอะ
ต้ม พิซซ่า
ระหว่าง
แล้วมันทำไมถึงมีให้ทอดด้วย
เดี๋ยวนะ
อะไรวะ
ต้ม ต้มสปาเกตตี้
มาแล้วแม่งเมนูเหี้ยอะไรเอะ
พิซซ่าต้มเหรอ
<chuckles> อืม
เชฟว่าในนี้เขาไม่อนุญาตให้เอารถเข้ามานะ
ตอนนี้เชฟอาจต้องเร่งมือแล้วนะฮะ
ได้เลยครับผมความเร็วของผมอะ
อ่าอันนี้พิซซ่าเหรอฮะ
รีบวิ่งไปเสิร์ฟนะฮะ
ใช่แล้วครับผมอันนี้พิซซาบ้านผม
ทำไมมันออกมาเป็นถ้วย
ไอ้เหี้ย
โน <chuckles>
เชฟจ้ากลายเป็น นายกอาหารของนรกแล้วนะฮะ เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย โยนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นายทหารของนรกไอ้สัตว์เอ้ย
เชฟหอยกำลังหั่นอะไรคะ
เชฟจ้าส่งจานที่3เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ผมกำลัง ทำเมนูพิเศษของผมแฮมเบอร์เกอร์สไตล์อินเดียครับผม โดยเราจะไม่ใช้ล้างมือ
<unintelligible>
เราจะใช้ขี้มืออย่างเดียว เพื่อที่จะสามารถ
เหลือ10 วิสุดท้ายแล้วครับเชฟอัดรีบจัดจานเลยวิ่งมาส่งเลยนะฮะ
อัน นี้สูตรพิเศษที่ว่าเหน็บกับรักแร้หรือเปล่าครับ
แน่นอนครับผม
วิ่งมาส่งแล้ว4 วิสุดท้าย3วิสุดท้าย 2
อา
ทันหรือ
1
อา
เปล่า
อ
ไม่ทันแล้วฮะเชฟอัด
เชฟ โอ้โ
You've been on a
า
หอุ้ย
real journey, both of you.
เรามายืนแบบสักขี พยานเหรอ
You've crafted dishes, made friends,
วะ
<chuckles>
and enemies.
เรียงความสูงด้วย
You've become real chefs.
สูง EXP ไอ้เหี้ย
That's what this show is. Of this season of Hell's Kitchen Roblox
ถึงเวลาที่จะ เปิดเผยผู้ชนะของ Hell Kitchen Roblox
is,
เดี๋ยวผู้เข้าแข่งขันอัดค่ะใจเย็นๆนะคะ
ณที่แห่งนี้
ladies and gentlemen, my new executive chef.
Ladies and gentlemen เชฟจ้า The New Executive อะไร
Congratulations. Honestly, your skill has really impressed me.
มันอ่านไม่ทัน ขอแสดงความ ยินดีแบบตรง
You are
ไปตรงมานะฮะทักษะของคุณทำให้ฉันประทับใจ
a worthy winner.
มีคนบอกโกง
จริงๆคุณเป็นผู้ชนะที่คุ้ม ค่า
Being a great chef is about more than winning.
ไอ้เหี้ย
เชฟคะอย่าเพิ่ง ทะเลาะกัน
It's about resilience. I'm Gordon Ramsay, and I'll see you next time, but please keep
เชฟ ใจเย็น นะคะเชฟ
มันแพ้ไงต้องใส่อารมณ์
cooking.
<chuckles> เชฟมันพูดภาษาอังกฤษเลย
เออมัน
พูดว่า
ของสุด
อีพิก
Easy
แข่ง Hell Kitchen กันอยู่
Hell's Kitchen
กิจกัด
เขาถือ
<chuckles>
โดเรมอนอยากแข่งด้วยเลย
ผี
เชฟออกกำลังกายที่ไหนคะ รถถังหนักเหรอ เชฟ
โอ้โฮ
เชฟ
This is Dennis.
เชฟเอารถเข้ามาแข่งในรายการเองนะคะ
รถมันสะดวกเกินนะ
You're performing.
อาจารย์ เชฟเชฟค่ะ
มีทอดอะไรอีกวะ
ไม่เอา
อ้า หนูเสิร์ฟไม่ทันค่ะ
อ๋อปั่นมาผสมแล้วก็ทอด
ไม่ทัน
Well done.
อ๋ อ my god กูไม่ทัน
You've reached the end. Let's see how you did. The winning team is
เมนูกู ไปโคตรยาวเล ย
the red team. The scorer to leave Hell's Kitchen.
แม่งให้ กูสับ 3 อัน แล้วกูต้องปั่นอีก2แล้วกูต้องผสมอีก แล้วกู
เออโดเรมอนต้องกลับบ้าน
Oh my god
Well,
ไม่นะ
somebody had to go.
ไอ้โอ้โฮ
โดเรมอนไปแล้ว
เดินมาโคตรเท่ Giga Chad โอ้ ผมยินดีอย่างยิ่งที่ได้อยู่กับเชฟจ้าครับ และเชฟกัน
เฮ้ย
ก็ตกรอบดีทั้งนั้นอ่ะ
อุ๊ย วุ้น เขาโยนนะครับอันนี้
อ้าวว่า
Scorer to leave Hell's Kitchen.
bye bye นะคุณซีน
ที่กระเด็นขอให้สุดต้องออกไป
ไม่นะ
ไม่
เชฟที่ออกกำลังกาย
Log off.
แต่ตอนบน
สมองกล้ามอย่างเรามันไม่ควรจะทำการทำอาหารเลย
ไป
You're about as slow as my grandma, and she's dead.
ขอโทษโอ้โหไอ้เคียมันบอกว่ากูช้าแบบว่ายิ่งกว่าย่ามันอีกอะไอ้สัสเฮ้ยเชฟมึง ขอโทษได้ไหม
สวยมาก
You need to speed up.
ศพอันสุดท้ายโอเค
เออ บิส
เชฟมึงแดกเนื้อดิบ
วิ่ง
อวยพรให้ฉัน
ได้ปะ
เร็วๆเร็วๆชิบะวิ่งวิ่งวิ่ง3
ด้วย โอ
ไม่ทันแล้ว
วิกดคลิกกดคลิกกดคลิกโอเค
้
ไม่นะ
Time's up.
ชนะ ขาดลอย
Closing the doors.
แน่นอน โอ้โฮ
โอ้โห 191
The winning team is the blue team.
คนเดียว
It's time for the lowest scorer to leave Hell's Kitchen.
ขอลาค่ะเชฟ
191
หนูจะไปวัดแล้ว
Don't let the door hit you on the way out.
เรียเทศตัวเอง
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
Just the top
ไม
ทันแล้วเหรอเมื่อกี้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเท่า
่
เท่ากัน
กัน
โอ้โห แต่ทีม
The winning team is
ไอ้เหี้ยกดพร้อมกัน
เยอะ
เชีย
เลยเหรอ
กว่า
แย่แล้ว
the blue team.
แป๊บเดียว
It's time for the lowest scorer to leave
ตก
เฮ้ย
Hell's Kitchen.
โอ้โห
รอบ
แล้วใครอะ
ลาก่อนนะ
อ้าว ไม
Well,
่
ไปนะ
ก็เป็น ทีมที่แพ้
something had to go.
ไอ้เหี้ยได้เมนูซกเล็กทุกคนเลยวะเนี่ยเมื่อกี้
ใช่อยู่เดียวกันหมดเลย
ซกเล็กทีมาแล้ว
ก็ไปทำมาม่านะน้อง
Go and find the lamb sauce.
มาเก็บอัด ถึงเวลาละ
ทำไมเชฟคนนี้เขามาคอล้อร้ายจังคะ
ผมจ่ายไปถึง50 Robux เพื่อที่จะทำให้ทอดเร็วขึ้นนะคุณ
นี่นายจ่ายเงินเนี่ยเหรอ
เชฟพงไม่คุยเลยฮะเชฟอัดอ่ะคุยกับเชฟอัดดีกว่า
ตอนนี้ผมทำซุปหอยนางรมที่ทำจากชนชั้นสูงเสร็จแล้วครับ
เออ
ฉันจู
ต่อไปผมจะทำแกะคาฟ้าปั่นดอง
มึงเร็วจังวะเกตโกงเหรอ
แน่นอนว่าทุกอย่างเงินมันซื้อได้
นี่นายโกงมาตลอดอย่างนั้นเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนน้อง คุณไม่รู้เหรอคุณค่อนข้างจะเด็กใหม่และอ่อน ปวกเปียก เหยาะแหยะคำก็ช้าเฮ้ยไงน้องข้ามฟากไปดูดิไม่ใช่
ข้ามได้ด้วย
เชฟพงษ์รู้สึกไงครับกับคำว่าเงินสามารถซื้อได้ทุกอย่าง
มันไม่ยุติธรรมเลย ผมเป็นแค่เชฟธรรมดา
จริงไหมครับที่เชฟพงษ์เคยทำงานอยู่ร้านลาบอะครับ
ใช่ผมกินซกเล็กเป็นประจำอ่ะผมเลยทำซกเล็กเร็วมาก
<chuckles>
เขาทำงานโรงแรมอ่ะเขาเลยเข้าใจตังค์อ่ะ
มึงทำแต่ซกเล็กมึงก็เลยต้มไม่เป็นนี่ไงไอ้เปรตเอ๊ยโอ้ยกรรมการไปแดกดิบจนเป็นพยาธิแล้วเนี่ย
ไม่นะ ไม่ทันอะซกเล็กไม่ทันใช่
You've been on a real journey, both of you. It's time to reveal
โอ้โห
โอ้โห
the winner of this season
เชฟอัดคะ
ไอ้พวกใช้เงินแก้ปัญหา
Kitchen Roblox is...
ไอ้เหี้ย
ฉันมั่นใจมาก
Ladies and gentlemen,
ผมรวย
my new executive chef.
ผมรวย
ไอ้พวกใช้เงินแก้ปัญหา
Congratulations, honestly, you're that in spades.
แพ้อำนาจแห่ง เงินตรา
Your kitchen is bright.
ร้านนั้นอะไรนะคนดู
ไม่ยุติธรรมเลย
ทำไมเชฟคนอื่นปากเจ๋วจังวะ เชฟแบบขอบสนามอะ ผมมือ
มีเติมเงินซื้อสคริปต์ไหม
ให้เชฟหน่อยครับ ผมมือ
ซื้อสคริปต์ฉากอันเนี้ยฉากจบเนี่ย จบจากโลก
วนอะไรตั้งไหนเนี่ย มันเลยจบ
เชฟขอบสนามจะต่อยแล้ว เหนื่อยอ่ะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
<chuckles> เชฟ เชฟทำได้ 191 แต้ม ไม่อยากเล่นแล้ว เชฟบอก
เชฟบอกขี้เกียจสับ
มึงมาได้กูสับตั้งห้าหกอันกูไม่อยากสับแล้วอะ
คุณสับเหี้ยอะไรนะ